อันดับแรกเลยก่อนที่จะไปคุยว่าทำไมถึงเคลมประกันสุขภาพไม่ได้อะ ปุ้นคิดว่าปุ้นอยากให้ทุกคนน่ะเข้าใจเรื่องของความคุ้มครองที่ซื้อก่อน เพราะว่าประกันแต่ละสีแต่ละบ้านน่ะก็มีตัวเงื่อนไขความคุ้มครองอ่ะไม่เหมือนกัน แม้ว่าทุกวันนี้ประกันสุขภาพมันจะเป็นประกันสุขภาพที่ชื่อว่าประกันสุขภาพมาตรฐานใหม่ไปแล้วใช่ไหมคะ หรือที่เราเรียกกันว่า New Health Standard แต่ว่าใน New Health Standard เองอ่ะมันก็จะมีแค่กรอบ สิบสาม หมวดกว้างๆใส่ไว้ก่อนว่าโอเคอย่างน้อยๆเนี่ยบริษัทประกันก็จะต้องมี สิบสาม หมวดนี้ให้พวกเราใช่ปะแต่ว่ามันก็ยังมีดีเทลที่สามารถ on top จาก สิบสาม หมวดตรงนี้ได้อีก ดังนั้นอันดับแรกเลยที่ต้องศึกษาให้แน่ใจคือความคุ้มครองที่เราเลือกซื้อค่ะ คือปัจจุบันเนี้ยปุ้นว่าก็ยังมีคนงงอยู่ว่าคำว่าประกันชีวิต ประกันสุขภาพ ประกันสุขภาพผู้ป่วยใน ประกันสุขภาพผู้ป่วยนอก ประกันโรคร้ายแรงแบบจ่ายเงินก้อน ประกันโรคร้ายแรงแบบจ่ายค่ารักษา หก กลุ่มเมื่อสักครู่เนี้ยที่พูดมาเนี่ยการจ่ายของประกันเนี่ยไม่เหมือนกันเลยนะคะ นี่ยังไม่นับพวกประกันอุบัติเหตุ ประกันรถยนต์ ประกันอะไรต่างๆอีกนะ จะเห็นว่าประกันอ่ะมันมีเยอะ ดังนั้นสิ่งที่เราต้องเข้าใจก็คือว่าอันดับแรกเลยคือความคุ้มครองที่เรามีอ่ะ เรามีความคุ้มครองอะไร หลายคนจะเข้าใจว่าการมีประกันชีวิตเท่ากับการมีประกันสุขภาพ จริงๆความเข้าใจนี้เป็นความเข้าใจที่ไม่ถูก เพราะว่าประกันชีวิตเป็นแค่ตัวหลักใช่ไหม ใน อยู่ในระบบของธุรกิจประกันชีวิต แล้วเราอาจจะซื้อตัวประกันสุขภาพแบบเป็นสัญญาเพิ่มเติมแนบเข้าไปใช่ไหมคะ แต่จริงๆก็ไม่ได้จำเป็นว่าการมีประกันสุขภาพต้องมีประกันชีวิตเสมอไป เราอาจจะซื้อผ่านระบบของประกันวินาศภัยก็ได้ แบบนี้เราก็สามารถซื้อประกันสุขภาพอะได้แบบแยกต่างหากโดยที่ไม่ต้องมีประกันชีวิต แล้วก็สองค่ะ มันจะทำให้เราเคลมประกันสุขภาพไม่ได้แบบค่อนข้างชัดเจนเลยนะ คุณคิดว่าอันนี้คือตรงตัวที่สุดตรงไปตรงมาที่สุด นั่นก็คือการปกปิดประวัติสุขภาพ คือการที่เรามีการปกปิดข้อมูลสุขภาพ ประวัติสุขภาพ การเจ็บป่วยที่มีมาก่อนการทำประกัน ในวงการประกันเราจะเรียกสิ่งนี้ว่าเป็นโรคที่เป็นมาก่อนการทำประกัน หรือว่า pre-existing condition นะคะ เงื่อนไขที่เป็นมาก่อน แบบนี้ถ้ามีเคสลักษณะแบบนี้การเบิกเคลมประกันสุขภาพเนี่ยส่วนมากจะเบิกเคลมไม่ได้เลย แล้วก็เรื่องของการปกปิดประวัติสุขภาพอะค่ะ หลายๆคนจะเข้าใจผิดอีกอันนึงก็คือปกปิดไปก่อน สอง ปีแรก อย่าเคลมเขาไม่รู้หรอกอะไรแบบเนี้ย ซึ่งไอ้คำว่า สอง ปีแรกอะ จริงๆมันไม่ได้ถูกบังคับใช้กับสัญญาประกันสุขภาพนะคะ อันนี้อยากให้ทุกคนทำความเข้าใจเรื่องนี้นิดนึงว่าสัญญาประกันสุขภาพอะมันเป็นสัญญาแบบปีต่อปี ดังนั้นไอ้เรื่องของอายุ สอง ปีหรือการตรวจตัวประวัติสุขภาพเนี่ยสองปีย้อนหลัง อันนี้มันไม่ใช่ condition ของประกันสุขภาพ แต่มันเป็น condition ของฝั่งประกันชีวิต เวลาเราซื้อไว้ สอง ปีแล้วเราฆ่าตัวตายอะไรแบบนั้นนะคะ อันนั้นน่ะ ไอ้สองปีอันนั้นน่ะมาใช้ แต่ว่าสองปีอันที่เป็นเรื่องประวัติสุขภาพอะ โดยเนื้อแท้ของประกันสุขภาพแล้วอะ ไม่ได้เอาเรื่องนี้มาใช้นะคะ ดังนั้นการที่เราจะเบิกเคลมประกันสุขภาพไม่ได้อะ เรื่องแรกเลยคือเรื่องของการปกปิดประวัติสุขภาพนะคะ อีกอันนึงอาจจะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้แต่ว่าอาจจะไม่ค่อยได้เห็นในหน้าสื่อก็คือข้อมูลส่วนตัวไม่ตรง อันนี้เห็นได้เหมือนกันแต่การแก้ปัญหาอันนี้มันแก้ปัญหาเรื่องนี้ไม่ยาก เพราะว่ามันคือข้อมูลส่วนตัว เช่นอย่างวันนี้ปุ้นเป็นวันเดือนปีเกิดปุ้นเกิดวันที่ ยี่สิบเจ็ด สมมุติเนาะ แล้ว เอ่อ ในข้อมูลบริษัทประกันอาจจะกลายเป็นว่าปุ้นเกิดวันที่ สามสิบ อย่างเงี้ย หรือเลขบัตรประชาชนไม่ตรง หรือว่าเพศไม่ตรงอะไรแบบเนี้ย ซึ่งพวกเนี้ยมันอาจจะมีปัญหาทำให้การเบิกเคลมมันติดขัด เพราะว่าการเบิกเคลมที่ทุกคนเคลมอยู่ปัจจุบันน่ะ ส่วนมากทุกคนเคลมผ่าน third party ที่เป็นโรงพยาบาลเอกชน ซึ่งเอ็นวันเอกชนน่ะมันเป็น third party ใช่ป่ะคะ มันเป็นแค่เขาเป็นแค่ connector ประสานงานระหว่างเอกสารของเรากับข้อมูลทางบริษัทประกัน ดังนั้นถ้าเกิดข้อมูลมันไม่ตรงกันน่ะ โรงพยาบาลเอกชนเขาอาจจะไม่มั่นใจว่าตกลงมันถูกฝาถูกตัวหรือเปล่า เขาก็อาจจะไม่ปล่อยเรื่องของการใช้สิทธิ์เรื่องของการเคลมก็ได้นะคะ อันนี้คืออีกเรื่องนึงที่อาจจะเจอได้ ถัดมาค่ะ คำสำคัญนี่แหละที่เราน่าจะพบเจอกันบ่อยก็คือคำว่าเงื่อนไข เงื่อนไขแรกที่อยากให้คนที่มีประกันเนี่ยเข้าใจว่าเวลาเราซื้อประกันเสร็จโดยเฉพาะยิ่งใครที่เป็นคนที่ซื้อประกันใหม่ๆนะ เงื่อนไขที่เราควรดูเลยที่เราควรเข้าใจเลยคือ waiting period หรือที่เขาเรียกว่าระยะเวลารอคอย สิ่งนี้จะบังคับใช้กับการเจ็บป่วยเท่านั้น คือในสัญญาประกันเนี่ยลองทุกคนลองมีของตัวเองลองไปอ่านดูนะคะ คือคำในในกรมธรรม์มันจะค่อนข้างสำคัญค่ะ เช่นคำว่าเจ็บป่วยกับคำว่าบาดเจ็บ คือเจ็บป่วยเนี่ยใช้กับกรณีโรคภัยไข้เจ็บ แต่ถ้าเป็นบาดเจ็บเนี่ยจะใช้กับอุบัติเหตุ ดังนั้นพวก waiting period หรือว่าระยะเวลารอคอยเนี่ยมันก็จะใช้กับคำว่าเจ็บป่วยเท่านั้น นั่นหมายความว่ามันไม่ได้ใช้กับการบาดเจ็บหรืออุบัติเหตุเนาะ การเจ็บป่วยอย่างเช่นท้องเสีย ไข้หวัดใหญ่ เอ่อ หรือว่าแม้กระทั่งโรคอย่างมะเร็ง ผ่าตัดเนื้องอก กลุ่มพวกนี้เรียกว่าเป็นการเจ็บป่วยทั้งสิ้นนะคะ เจ้า waiting period เนี่ยแหละจะถูกกำหนดเอาไว้เช่น สามสิบ วัน หกสิบ วัน อีกอันนึงที่จะทำให้เบิกประกันไม่ได้ อันนี้ได้ยินคำนี้กันบ่อยขึ้นมากแล้ว นั่นก็คือการรักษาที่ไม่มีความจำเป็นทางการแพทย์ คือการรักษาบางอย่างที่ไม่จำเป็นต้องนอนโรงพยาบาล ปุ้นยกตัวอย่างโรคหนึ่งที่มันเป็นข้อยกเว้นค่อนข้างชัดเจนในกรมธรรม์บางที่นะ ก็คือโรคไมเกรน คือไมเกรนน่ะหลายๆที่ระบุว่าเป็นข้อยกเว้นเลยว่าถ้านอนโรงพยาบาลด้วยโรคไมเกรนอย่างเดียวอ่ะ อันนี้จะถูกนับว่าเบิกไม่ได้ เพราะว่าอาจจะด้วยว่า guideline ตอนนั้นยุคนั้น ซึ่งจริงยุคนี้ถ้าเข้าใจว่าอาจจะไม่ได้มีเปลี่ยนนะ แต่ถ้าเปลี่ยนก็ใครเป็นแพทย์ก็แจ้งได้นะคะ การที่เป็นแบบปวดหัวไมเกรนอย่างเดียว โดยที่ไม่มีไม่มีภาวะแทรกซ้อนน่ะ จะไม่ได้จำเป็นต้องนอนโรงพยาบาล มันสามารถรับยาไมเกรนแล้วก็กลับบ้านได้แบบเนี้ย เพราะฉะนั้นการนอนโรงพยาบาลด้วยโรคไมเกรนเพียงอย่างเดียว ลักษณะแบบนี้จะเป็นการรักษาพยาบาลที่ไม่ได้มีความจำเป็นทางการแพทย์ คราวนี้เรื่องของตัวโรงพยาบาล ปุ้นอยากจะเพิ่มเติมนิดนึง หลายๆคนจะเข้าใจว่าการรักษาในโรงพยาบาลที่ไม่ใช่คู่สัญญาของบริษัทประกันเนี่ย มันจะเบิกเคลมไม่ได้ จริงๆแล้วการรักษาในโรงพยาบาลที่ไม่ใช่คู่สัญญานะคะ หรือที่เราเรียกกันติดปากว่าแบบแฟกเคลมหรือเป็นการรักษาผ่านโรงพยาบาลเอกชนพวกนี้ จริงๆพวกเนี้ยมันไม่ได้แปลว่าเราเบิกเคลมประกันไม่ได้นะคะ เพียงแต่ว่าเราอาศัยระบบของโรงพยาบาลในการช่วยเราเบิกอะไม่ได้ เราต้องสำรองเงินไปก่อน แล้วก็เอาเอกสารอะไปตั้งเบิกให้กับทางบริษัทประกันนะคะ อันนี้คือกรณีที่เราใช้เอกสารในการเบิกเคลม การใช้เอกสารในการเบิกเคลมถือเป็นวิธีปฏิบัติพื้นฐานในระบบประกันว่าถ้าเกิดนึกอะไรไม่ออกเอกสารเนี่ยแหละคือตัวพื้นฐานที่สุด การที่เราใช้แฟกเคลมหรือว่าการเคลมผ่านโรงพยาบาลไม่ได้อะมันยังไม่ใช่เป็นการตอบว่าคุณเคลมประกันไม่ได้ เพียงแต่ว่ามันเป็นการบอกว่าวันนี้เขาขอไม่ใช้สิทธิ์ผ่านโรงพยาบาล เพราะว่าการใช้สิทธิ์ผ่านโรงพยาบาลเนี่ย หนึ่ง มันทำให้บริษัทประกันน่ะมีเวลาในการพิจารณาที่ค่อนข้างจำกัด คือมันต้องตอบให้จบภายในระยะเวลาสั้นๆ สอง คือเอกสารที่ได้มา มันอาจจะได้มาจากโรงพยาบาลแค่โรงพยาบาลเดียว ในขณะที่ทางบริษัทประกันเขาอยากที่จะได้ข้อมูลที่มากกว่าแค่โรงพยาบาลเดียวก็ได้นะคะ อีกอันนึงค่ะ ซึ่งน่าจะเป็นประเด็นที่อาจจะหลายๆคนเห็นในช่วงนี้นั่นก็คือเรื่องของเอกสารการเคลมที่มันอาจจะไม่ครบถ้วนหรือว่าเข้าใจไม่ตรงกันนะคะ คือต้องยอมรับว่าพวกเอกสารหรือว่าข้อมูลในการเบิกเคลมประกันสุขภาพเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็นทั้งหมดปุ้นว่ามันประมาณสาม สามชุดอะ สามอันที่เราต้องเช็คอะ หนึ่งคือเอกสารของฝั่งผู้ ผู้บริโภคหรือว่าฝั่งลูกค้าอย่างเราเนี่ยเอ่อครบถ้วนไหม สอง คือเอกสารที่เป็นตัวกรมธรรม์อะ กรมธรรม์เขียนยังไงอะ เช็คนิดนึง สาม คือเอกสารทางการแพทย์ ซึ่งเอกสารที่มักจะมีประเด็น อาจจะข้อมูลไม่ครบ หรือว่าอาจจะต้องมีการไปเขียนใหม่ใดๆเนี่ย มันก็มักจะเป็นเรื่องของเอกสารที่เป็นทางการแพทย์ เพราะอย่าลืมว่าคุณหมอเองก็งานเยอะ มีหลายท่าน แล้วก็คุณหมอก็อาจจะไม่ได้เข้าใจเรื่องของการเขียนเคลม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้น ซึ่งเราเข้าใจได้นะคะ หลายๆครั้งเนี่ยมันเลยต้องเกิดการให้เขียนเคลมใหม่บ้าง หรือว่าอาจจะต้องเกิดการให้ช่วยขยายความเพิ่มความเข้าใจนิดนึงว่าตกลงการรักษาพยาบาลเนี้ยมันคือรายละเอียดเป็นแบบไหน ปุณยกตัวอย่างเนาะ อย่างเช่นสมมติว่าในการรักษาพยาบาลนั้นน่ะมีความคุ้มครองที่เป็นอุบัติเหตุฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อยู่ข้างในในตัวเงื่อนไขประกันสุขภาพที่เราซื้อไว้ นั่นหมายความว่าการรักษาพยาบาลที่แพทย์รักษาตอนนั้นน่ะต้องมีการระบุในใบรับรองแพทย์ให้ครบว่าสิ่งนั้นเป็นอุบัติเหตุหรือเปล่า สิ่งนั้นเกิดขึ้นในระยะเวลากี่ชั่วโมง คือถ้าเกิดไม่มีข้อมูลว่าสิ่งนั้นเกิดขึ้นในระยะเวลากี่ชั่วโมงอ่ะ หมวดความคุ้มครองอุบัติเหตุฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมันจะจ่ายไม่ได้ เพราะว่าเรื่องของข้อมูลในการ เอ่อ ในการเบิก ในการจะจ่ายสินไหมอ่ะ ในการจะเบิกเคลมให้ลูกค้าเนี่ย มันมีไม่ครบ มันอาจจะจ่ายในหมวดนี้ก็ได้ หรือมันอาจจะไม่จ่ายในหมวดนี้ก็ได้ อย่างเงี้ย เป็นต้นนะคะ ดังนั้นเรื่องของเอกสารข้อมูลทางการแพทย์เนี่ย มันก็เป็นอีกเรื่องนึงที่เราต้องทำความเข้าใจ อีกอันนึงที่เป็นจุดที่จะทำให้เราเบิกเคลมประกันไม่ได้เลย ก่อนที่จะพาทุกคนไปดูตัวอย่างสัญญา สัญญาของคปภ.
ปุ้นว่าข้อที่สำคัญคือเรื่องนี้คือข้อยกเว้น ข้อยกเว้นน่ะมีหลายข้อนะคะ อย่างเช่นอาการบางอย่างที่ถูกระบุเอาไว้ในข้อยกเว้นเลย เช่นการรักษาพยาบาลด้วยการอ่อนเพลีย นอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพออย่างเงี้ย พวกนี้ถูกระบุเป็นข้อยกเว้นในสัญญาประกันสุขภาพนะคะ เพราะมันเป็นอาการที่อาจจะไม่ได้มีความจำเป็นทางการแพทย์ หรือว่ามีความจำเป็นทางการแพทย์ แต่เป็นการรักษาพยาบาลในกลุ่มอย่างเช่นศัลยกรรมอย่างเงี้ย อันเนี้ยประกันสุขภาพก็ไม่จ่ายเราอยู่ดีนะคะ อันนี้คือเรื่องของข้อยกเว้นนะคะ คราวนี้แนวทางการแก้ไขหรือว่าข้อควรระวังต่างๆ เวลาเราเจอสมมติตัวเราเองอะเจอว่าเคสเนี้ยเบิกเคลมประกันไม่ได้หรือประกันตีเด้งกลับมาให้เราให้เราว่าเอ้ยปฏิเสธเคลมนะแบบนี้นะคะปุ้นคิดว่าอันดับแรกเลยคือพยายามแยกสาเหตุให้ได้ก่อนว่าตกลงการที่ปฏิเสธครั้งเนี้ยมันเกิดจากอะไร แล้วก็ค่อยไปดูว่าเราสามารถที่จะให้ข้อมูลเอกสารสนับสนุนหรือว่าเพิ่มเติมกับการพิจารณาครั้งนั้นได้ไหมนะคะ คือการที่เขาปฏิเสธไม่ได้แปลว่าเราหมดสิทธิ์ในการที่เราจะโต้แย้ง คือเราสามารถโต้แย้งได้ แต่ว่าเราไม่จำเป็นต้องทะเลาะกันนะคะทุกคน การโต้แย้งเนี่ย โต้แย้งด้วยข้อมูล โต้แย้งด้วยข้อเท็จจริงได้ว่า เอ้ย อันเนี้ยข้อเท็จจริงแบบนี้ เรามองแบบนี้นะ ช่วยพิจารณาอีกทีได้ไหม เพราะว่าหลายครั้งเนี่ยอย่าลืมว่าเจ้าหน้าที่พิจารณาเคลมเนี่ยเขาก็มีเคสที่อาจจะแบบเยอะนิดนึงนะคะ แล้วเขาก็อาจจะตรวจเอกสารได้ไม่ครบถ้วนอะไรแบบเนี้ย เราสามารถที่จะ make sure อีกทีนึงก็ได้นะคะ ทำตารางเอาไว้ก็ได้ค่ะ ว่าแบบเออเราจ่ายเคลมไปเท่านี้เท่านี้ แล้วก็ยอดที่เขาให้มาเนี่ยเขาเบิกกลับมาให้เราเนี่ยเป็นยอดเท่าไหร่บ้างในแต่ละบิลอะไรแบบเนี้ยนะคะ มันอาจจะ detail นิดนึงสำหรับใครที่อาจจะรู้สึกว่าเอ้ยทำไมแบบฉันต้องทำตารางขนาดนี้หรออะไรเงี้ย แต่ถ้าเราอยากที่จะรู้ detail อะว่าการเบิกเคลมนั้นมันจ่ายครบถ้วนไหม หรือถ้ามันมีนิด diff กันนิดเดียวเราบอกว่าจะช่างมันก็ได้ อันนี้แล้วแต่แต่ผมคิดว่ามันคือการที่เราทำข้อมูลแหละว่าข้อมูลกับการจ่ายสินไหมเนี่ยเขาจ่ายสินไหมครบถ้วนไหมอย่างไร เพราะว่าปัจจุบันนี้มันจะมีใบสรุปงบจากทางโรงพยาบาลออกให้ เราจะรู้แม้ว่าแอลกอฮอล์ก้อนก้อนหนึ่งที่โรงพยาบาลใช้กับเราเนี่ยแอลกอฮอล์ก้อนนั้นน่ะราคากี่บาท หรือว่าน้ำเกลือขวดหนึ่งที่โรงพยาบาลเอกชนน่ะราคากี่บาท ซึ่งไอ้เจ้าใบสรุปงบเนี่ยแหละจะเป็นตัวช่วยเราในการดูว่าการเบิกเคลมเนี่ยมันเบิกเคลมได้ครบถ้วนหรือเปล่า ถ้าเราเห็นไม่ตรงเราก็สามารถที่จะโต้แย้งไปที่บริษัทประกันได้ แล้วก็ชี้แจงเข้าไปค่ะว่าจุดที่เรามองว่ามันไม่ตรงเนี่ยคือจุดไหน แล้วก็ให้เอกสาร backup เพิ่มเติมเข้าไปปุ้นคิดว่าเวลาทำแบบนี้ส่วนมากแล้วอะเรื่องจะค่อนข้างสามารถจบได้นะคะ